สวัสดีครับพี่ประนอมนะครับ
ครับ
โพธิ์คำวันนี้ผมในฐานะ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนนครราชสีมา บก.ข่าวพลังไทยนิวและทันข่าวการเมือง สามสิบกว่าปีที่เรายังได้ต่อสู้มาในพื้นที่ของวังน้ำเขียววันนี้นะครับหลังจากที่ท่านได้เป็นสสอดีตมาหลายสมัยวันนี้อยากจะบอกท่านว่ามีประชาชนอยากจะทราบเลยว่าตอนนี้ท่าน ลงพรรคไหน และ
ครับ
ครับขอ
ครับ
นิดนึงฮะ
ครับสวัสดีครับท่านนายกสมาคม
อ่า
และก็คณะสื่อมวลชน
ครับ
จังหวัดนครราชสีมาที่รักทุกท่านนะครับ และก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมานะฮะ วันนี้ผมเองนั้นได้ตัดสินใจนะครับว่าไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
อ๋อ
นะฮะกับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
อ๋อ
นะฮะเพื่อการพัฒนาจังหวัดของพวกเรานะครับ ก็เลยต้องตัดสินใจนะฮะย้ายไปอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะ
ครับ แล้วหลังได้ตัดสินใจแล้วถือว่าตอนนี้ท่านเชื่อมั่นแล้วว่าหนึ่งท่านลงประยุกต์แล้วจะเปิดตัวอย่างไรและ การที่ท่านลงนโยบายเนี่ยที่ว่าข่าวลือกันเนี่ย
ครับ
ท่าน คิดว่าอย่างไรฮะว่านโยบายที่
ก็เป็นนโยบายก็ถือว่านโยบายของท่านนายกเป็นถือว่านโยบายที่ดีที่สุดนะฮะที่จะมาพัฒนามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้นะฮะในการตัดสินใจครั้งนี้
ครับ อืม
ก็ถือว่าตัดสินใจมาพอสมควรนะครับ
อืม
เมื่อเดิมเนี่ยอยู่พรรคพลังประชารัฐนะครับก็ถือว่าอยู่กับบิ๊กป้อมก็ถือว่ากระทั่งก็เป็นคนดีนะครับก็ดีทั้งคู่ทั้งสองคนแต่เราตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะเดินทางไหนนะครับทั้งคู่ก็เป็นคนที่ช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองรักบ้านรักเมืองมาด้วยกันทั้งคู่
อืม อืม
นะฮะแต่เราจะต้องตัดสินใจว่าจะต้องอยู่หนึ่งเดียวหนึ่งใดหนึ่งใดหนึ่งนั้นนะฮะก็เลยตัดสินใจมาอยู่รวมไทยสร้างชาติ
อืมฮึ
อยู่กับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
อ๋อ
นะฮะนั่นตัดสินใจนะครับเพื่อมาดูแลพี่น้องประชาชน
อืม
จังหวัดนครราชสีมาและพี่น้องทั้งประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ท่านก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่อยู่วงการเมืองมาแล้วถ้าเกิด อยู่ในตำแหน่งอะไรประยุกต์มีข้อต่อรองให้ตำแหน่งหรือเปล่า
จะไม่มี
ได้ข่าวว่ามีมีการต่อรองให้ตำแหน่งมีไหม
ไม่มีนะฮะไม่มีฮะก็มีแต่เพียงว่า
ไม่มีนะ แน่ใจนะ <laughs> ครับ
ให้มาดูแลอีสานดูแลโคราชนะดูแลเรื่องผู้สมัครกันนะครับ
แล้วก็ โคราช ครับ
ไม่เห็นมีเรื่องตำแหน่งนะครับเพราะตำแหน่งตอนนี้มันคงตั้งอะไรไม่ได้
อ่า อ๋อ
นะฮะเพราะสภาจะหมดสมัยแล้วนะครับบางทีบางคนก็อาจจะลือข่าวลือกันไปนะครับมันคงเป็นไปไม่ได้นะฮะตำแหน่งต่างๆนั้นเนี่ยนะฮะก็ต้องอยากกราบเรียนพี่น้องทุกคนนะครับว่า
ครับ ใช่ อืม ครับ
ทุกคนเนี่ยอยากได้นะฮะตำแหน่งแต่มันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับตอนนี้จะยุบสภาแล้วจะไปเอาตำแหน่งอะไรนะครับ
ครับอืม
นะฮะ นั่นก็คือสิ่งที่ต้องกราบเรียนกับพี่น้องทุกคนนะครับ
อันนี้ ครับ
ครับ
ครับนี่เป็นข่าวดีนะครับที่จะได้ฟังจากเสียงท่านประนอมโพธิ์คำอดีตกำนันผู้มี
ครับผม
บุคคลดีเด่น วันนี้ขอเกร็ดง่ายๆนะครับเราฟังสั้นๆและมีความหมาย
ครับ
นะครับเดี๋ยวถึงเวลาการลงเขตลงอะไรเสร็จเรียบร้อยกกตเรียบร้อยระบบเรียบร้อยเดี๋ยวจะพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม